สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคี กับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 65 เนาะ ก่อนอื่นทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องน้ำเพชร พารวย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฟังให้จบ เพราะของเราไม่ได้มีโฆษณานะคะ ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 ดุหน่อยเด้อวันนี้ 20 22 23 25 26 29 50 51 53 55 57 59 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ 23 32 25 52 26 62 35 53 56 65 เด้อ 3 ตัวก็ 235 356 255 925 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมมาลงมาซื้อลาวเฉพาะกิจด้วยเด้ออีสองตัวนี้นะสี่ตัวนี้นะ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ2กับ5เนาะ0ก็0 0 0 1 0 2 0 3 0 5 0 7 0 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9เด้อเลขคี่เนี่ย หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะคะ 0 3 3 0 0 2 2 0 0 5 5 0 5 3 3 5 5 2 2 5 นะคะ3ตัวก็0 3 5 3 5 2 1 3 0แล้วก็108ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางอย่าลืมเอาขึ้นไปซื้อลาวสามัคคีด้วยเด้อ4ตัวนี่น่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ จับคู่ไขว้เอาเนาะได้ขาสองขาก็ยังดีนะไม่ต้องไปรูดให้เสียเงินนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เด้อโชคดีทุกแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ